สังเกตไหมคะว่า เวลา เราจับได้ว่าแฟนเรา ไปมีผู้หญิงคนอื่นนะคะ ส่วนใหญ่ เราจะจัดการตรงรี่ไปที่ผู้หญิงคนนั้น แทนที่จะเป็น คนของเรา ใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่าเจ็บใจ คือแกมาแย่งของฉันนี่ของของฉันอะไรแบบเนี้ยนะคะจริงๆแล้ว เอาจริงๆนะคุณต้องตั้งสติ คือป้าแก้วรู้ว่าทุกคนเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้จะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ คือถ้ายิ่งเราไปทำอะไรผู้หญิงคนนั้น ฝ่ายสามีเราหรือแฟนเรายิ่งจะปกป้องผู้หญิงคนนั้น นะคะแล้วก็จะหันกลับมาต่อต้านเราแล้วยิ่งจะเห็นอกเห็นใจผู้หญิงคนนั้นนะ ป้าแก้วเคย เจอเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้นะคะตอนที่ป้าแก้วอยู่กับอดีตสามีนะคะ อดีตสามีคนไทย คือตอนนั้นเราจับได้ว่าเขา รับเลี้ยงดูเด็กคนเนี้ยนะคะแล้วก็เพิ่งพากันไปสมัครเรียนมานะคะแล้วก็เอามาฝากไว้กับพี่สาวของเขานะคะซึ่ง ทำงานอยู่บนสนามบินนั่นแหละนะคะ คือเขารู้เห็นเป็นใจกันป้าแก้วพอป้าแก้วรู้นะคะมีคนมาบอกมีพายกระซิบนะคะมาบอกป้าแก้วรีบตรงดิ่งขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็ไปจัดการอาละวาดนะคะอาละวาดเหมือนคนเป็นบ้าเลยนะคะแล้วก็ไปมีปัญหากับเด็กคนนั้นนะคะโดยที่ลืมไปว่าไอ้คนของเราเนี่ยมันลอยตัวนะ นี่คือเหตุผลหนึ่งยิ่งเราไปต่อว่าหรือว่าเราไปใส่ร้ายหรือว่าเราอะไรก็ตามแตะต้อง ผู้หญิงคนนั้น เขายิ่งจะเห็นอกเห็นใจผู้หญิงคนนั้นและยิ่งจะเกลียดเราเข้าไปอีกนะ ต้องถามใจตัวเองก่อน ว่าเราจะอยากเลิกกับสามีเราหรือยังอยากจะอยู่ต่อณตอนนั้นป้าแก้ว ยังอยากจะอยู่ต่อยังไม่อยากเลิกยังไม่คิด ที่จะเลิกลากันในสมองนะคะป้าแก้วก็เลยอดทน ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่คือนิ่ง มึงจะไปไหนมึงจะอะไรไม่สนใจไม่ถามกลับมาก็ไม่ถามนะคะจะถามแต่ว่ากินข้าวยัง เหนื่อยไหมนะคะ แล้วก็จะไม่สนใจเวลาเขาออกจากบ้านไปก็ ออกไปแล้วก็แต่งตัวนะก็พาลูกขับรถออกไปเหมือนกันนะเขาออกแล้วก็ออกนะคะพาลูกพาเต้าออกเหมือนกัน จนสักพักใหญ่ๆเขาเอ๊ะคงจะเพิ่งจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราไม่โทรจิกทำไมเราไม่โทรตามนะคะจนในที่สุด เขาจะกลับมา หาเราเองกลับมาหึงเราเองหาว่าเราไปมีใครอะไรหรือเปล่านะคะ ก็จะกลายเป็นว่าเขาจะมาสนใจเรา มากกว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ การที่เรา นิ่งได้ขนาดนั้น เพราะว่า ใจมันค่อยๆออกนะคะ จากสถานการณ์แบบนี้ใจ ผู้หญิงเราถ้ายังรักอยู่ จะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ จะประจาน จะโทร จะส่ง จะคือทำยังไงก็ได้ให้เขาอายอับอายที่สุดนะคะ แต่หลังจากได้คิดได้มีสติแล้วก็คือเรื่องของมึงไม่เกี่ยวไม่สนก็คือใจเราเริ่มออกแล้วไงอยากเลิกก็เลิกนะคะ พอเรา จะขอหย่าจริงๆเขาก็ไม่ยอมหย่าเขายอมเลิกกับเด็กคนนั้นนะคะ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าเวลามีปัญหาอะไรเราต้องถามหันกลับมาถามตัวเองก่อนว่าณเวลานั้น เราคิดยังไง กับสามีคนเนี้ย ที่ทำให้เราเจ็บทั้งกายทั้งใจเนี่ย แล้วก็เราอยากจะอยู่กับเขาต่ออยู่ยังอยากจะอยู่กับเขาต่อไหมหรือว่าฉันไม่ทนแล้วฉันไม่อยู่แล้ว ต้องถามใจตัวเองนะคะคุณจะได้ทำตัวถูก ถ้าคุณ ยังอยากอยู่ต่อ คุณจงต้องนิ่งนะคะคุณจะต้องนิ่ง นะคะ ปล่อยให้เขาไปสุดๆแล้วคุณจะค่อยๆรู้ตัวเองว่าเฮ้ย มันไม่ได้รักกูนี่หว่า นะคะ พอหันหลังจากนั้นเราจะหันกลับมารักตัวเองเมื่อก่อนนะคะจะไม่ใส่ใจตัวเอง ทีนี้ก็จะหันมาใส่ใจตัวเองจะมาแต่งตัวดีขึ้นไม่ใช่แต่งตัวดีขึ้นแต่งหน้าแต่งตัวลดหุ่นลดเทินไม่ใช่ต้องการอยากได้ผัวคืนนะคะ อยากได้ผัวใหม่ นะคะ อันนี้ก็เลยมาฝากไว้ให้ใครหลายๆคนได้คิด แต่กรณี กับฝรั่ง ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันค่ะนะคะ ผู้ชายนะคะไม่ว่าชาติไหนก็ตามยิ่งเราโทรตามยิ่งเราจิก ยิ่งเรา อะไรอะ ยิ่งเราไปอาละวาดยิ่งเราไปหาเรื่องเขายิ่งเราไปตามตอแยเขาเขาจะยิ่งรำคาญนะคะ คุณลองนิ่งดูสิ แล้วคุณจะเห็นผลว่า เขาจะกลับมาหาคุณนะคะถึงเวลานั้นคุณค่อยตัดสินใจว่าคุณอยากไปต่อหรือพอแค่นี้ นะคะอันนี้จากประสบการณ์ตรงของป้าแก้วเลย